หากคุณอยากรู้จักพวกเขาและเธอให้มากกว่าที่เห็น เดินทางไปกับผมครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับพวกเขาในมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของผม
เตรียมตัวเดินทางไปกับคุณคิด คณชัย เบญจรงคกุล photographer หนุ่มสุดฮอต ผู้อยู่เบื้องหลังภาพถ่ายสุด exclusive ของเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ผู้ชายที่จะพาคุณไปค้นหาตัวตนที่แท้จริง ของเหล่าเซเลบริตี้และซูเปอร์สตาร์ชื่อดังมากมาย ในมุมมองใหม่ๆ ผ่านเลนส์ของเขาที่จะทำให้คุณรู้ว่า นอกจากภาพเบื้องหน้าที่คุณเห็นนั้น จริง ๆ แล้ว Who are you? คุณคือใคร ในภาพถ่ายของคุณคิด สำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษท่านแรกของเราในวันนี้ เธอคือเซเลบริตี้ชื่อดังของเมืองไทย ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่ 4 ของธุรกิจโรงแรมสุดหรูระดับ 5 ดาว ที่สืบทอดมานานกว่า 30 ปี เธอที่ถูกยกให้เป็น working woman และสาวเปรี้ยวสุดมั่นที่สุดในแวดวงเซเลบริตี้
ดูจากบุคลิกภายนอกเนี่ยดูเป็นสาวเปรี้ยวสาวมั่น จนมีคนให้ฉายาว่า Paris Hilton ของเมืองไทย
มีแต่คนชอบพูดว่า โหยเนี่ยเหรอ หลานท่านผู้หญิงเลอศักดิ์แต่งตัวอย่างนี้เหรอ โป๊อย่างนี้เหรอทำไมหลานท่านผู้หญิงเลอศักดิ์ต้องใส่ผ้าไหม ใส่โจงกระเบนเดินเหรอ
ถ้าเกิดผมขอให้ถ่ายชุดว่ายน้ำจะถ่ายไหมครับ
แต่ว่า จริงว่าคะเห็นลูกตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำนั่งอะไรขนาดนั้น มันก็ พ่อแม่ที่ไหนก็คงไม่ชอบ
ค่อยๆทิ้งตัวลงไปสบายๆได้ดีครับ เชิดคางขึ้นนิดเดียวดีครับ สวยครับ แล้วค่อยๆหันมาดีครับ อย่างนั้นสวยครับ
ช่วงหน้าเตรียมตัวไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันครับว่าเซเลบริตี้ท่านแรกที่คุณคิดคณชัย จะต้องค้นหาตัวตนที่แท้จริงนั้น Who are you? คุณคือใคร
ชีวิตผมคือการถ่ายรูป portrait ผมรักและทุ่มเทให้กับมัน เพราะมันคืองานศิลปะที่ท้าทาย ก่อนที่จะกดชัตเตอร์ทุกครั้ง ผมต้องเรียนรู้ทิศทางของแสง รู้จักอุปกรณ์ มองหา location และที่สำคัญที่สุด ผมต้องเข้าใจ mood อารมณ์ สีหน้า และแววตาที่แสดงออกมาจากแบบ เพราะมันคือการถ่ายทอดความเป็นตัวตนและอารมณ์ของภาพ อย่างเช่นวันนี้ที่ผมกำลังเตรียมตัวไปพบกับนางแบบคนพิเศษคนแรกของผม เพื่อพูดคุยและทำความรู้จักกับเธอให้มากที่สุด ก่อนที่ผมจะทำการกดชัตเตอร์เพื่อค้นหาว่า Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของผม ซึ่ง location ที่ระบุไว้ก็คือที่นี่ครับ
คุณเล็กนภาพรโพธิรัตนังกูล Working Woman สาวสุดเปรี้ยวและสุดมั่น เจ้าของฉายาปาริสฮิลตันเมืองไทย คุณเล็กคือหลานสาวสุดรักของท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริ ประธานกิตติมศักดิ์โรงแรมสวิสโซเทลนายเลิศปาร์คกรุงเทพ โรงแรมสุดหรูระดับ world class 5 ดาวของเมืองไทย ซึ่งเธอคือทายาทรุ่นที่ 4 ที่ถูกวางตัวให้เข้ามารับช่วงธุรกิจโรงแรมของตระกูลที่สืบทอดมานานกว่า 30 ปี วันนี้ทุกคนจึงรู้จักเธอในฐานะกรรมการ และผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ โรงแรมสวิสโซเทลนายเลิศปาร์คกรุงเทพ และด้วยบุคลิกที่เปรี้ยวและมั่นใจของเธอ จึงทำให้ชื่อของโรงแรมแห่งนี้ ไม่เคยจางหายไปจากกระแสสังคม เพราะเธอคือ brand ambassador ที่สะท้อนความเป็นตัวตนของนายเลิศยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็น Personal Touch ที่หลายโรงแรมไม่มีผู้ represent ได้ดีเช่นเธอ นี่แหละครับ ภาพทั้งหมดที่ทุกคนได้รู้จักกับเธอ แต่จริง ๆ แล้วเธอเป็นคนแบบไหน ตัวตนที่แท้จริงของเธอคืออะไร ติดตามและสัมผัสได้ใน Who Are You คุณเล็กนภาพรโพธิรัตนังกูล สำหรับการถ่ายรูปในวันนี้ ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆครับ เพราะมันคือการถ่ายภาพ portrait เซเลบริตี้คนสำคัญของเมืองไทย อย่างคุณเล็กนภาพรที่ช่างภาพอย่างคุณคิดต้องทำงานร่วมกับเธอในทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุด ดังนั้นการเริ่มต้นพูดคุยสื่อสาร เพื่อสร้างความสนิทสนมและเข้าใจ ในความเป็นคุณเล็กนภาพรจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของช่างภาพครับ
ครับคุณเล็กครับวันนี้นะครับมีนิยาม3คำเนี่ยมาให้คุณเล็กเลือกว่าระหว่างสาวมั่นสาวเปรี้ยวกับ working woman เนี่ยอันไหนที่คุณเล็กคิดว่าเป็นตัวเองมากที่สุดครับ
เล็กคิดว่าทั้ง3คำนี้ เหมือนปั่นๆอยู่ในตัวเล็กคนเดียวอะค่ะมันทุกอย่างมัน describe เล็กหมดใช่
คือพร้อมอยู่ในตัวคุณเล็กทั้ง3 อย่าง
ความมั่นเพราะว่าแบบเล็กมั่นใจตัวเองค่อนข้างสูง
อืม
สูงมากเลยทีเดียวแหละความเปรี้ยวนี่อันนี้คนอื่นพูดนะไม่ได้คิดว่าตัวเองเปรี้ยวแต่ว่าคนอื่นพูดว่าโหคุณเล็กเปรี้ยวมากเพราะการแต่งตัวมั้งคะการแต่งตัวการพูดจาการวางตัวการเดินการอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้โอเคความเปรี้ยวความแรงมันออกมาส่วน working woman นี่ก็ใช่เพราะว่าคือเล็กทำงานที่ปาร์คในเลิศเปิดโยคะของตัวเองคือมันเราชอบทำงานเพราะฉะนั้นใช่เล็กก็เป็น working woman ด้วย3คำนี้อยู่ในตัวเล็กหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับเพราะผมก็เห็นทั้ง3อย่างในตัวคุณเล็กเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมขนาดนี้เนี่ยขอย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนนะครับได้ข่าวว่าได้ไปเรียนที่ลอนดอนตั้งแต่อายุ12เลยทำไมถึงเลือกไปเรียนตั้งแต่เด็กขนาดนั้นครับ
ใช่ คือเล็กไม่ได้เลือกเองหรอกค่ะโดนส่งไปมากกว่า
อืม
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนี่ยตอนนั้นเขาก็คิดกันอยากจะให้เล็กเนี่ยไม่เป็นเด็ก spoil โดนตามใจอยู่ที่เมืองไทยก็น่าจะหยิบน้ำเองไม่เป็นมั้งอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็คงแบบเนี่ยอยากจะให้ส่งไปเพื่อเรียนรู้การอยู่ด้วยอยู่กับตัวเองช่วยตัวเองก็ไปเรียนตั้งแต่โอ้โห12เลยนะคะส่งไปเรียนโรงเรียนประจำ
ถือว่าเด็กมากนะครับตอนนั้น
เด็กมากหญิงล้วนแล้วก็ไปโตที่นู่น
ภาษานี่ตอนนั้นเรา ได้ ไหม
yes and no thank you อย่างเดียว3คำไม่เคยพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น แล้วก็ไปเรียนทุกอย่างที่นั่นไปกับพี่สาวคนโตค่ะพี่ลูกแดงแล้วก็ปูเตียงเองได้ดูดฝุ่นก็เป็นแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเหมือนให้ไปโตให้ไปรู้จักตัวเองไม่ให้เป็นเด็ก spoil ใช่
ฝึกการอยู่ด้วยตัวเอง
คุณเล็กนภาพรจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย เมื่ออายุ 12 ปี เธอก็เดินหน้าสู่ประเทศอังกฤษ เพื่อไปศึกษาต่อในระดับ high school และตัดสินใจศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ด้าน Hotel Management ที่ Surrey University มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหราชอาณาจักร ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง จากนักเรียนชาวต่างชาติกว่า 145 ประเทศทั่วโลก และด้วยความเก่งของคุณเล็ก เธอจึงสามารถจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากที่นี่ ได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น และด้วยความที่คุณเล็กยังสนุกกับการเรียนรู้ชีวิตในต่างประเทศ บวกกับความชอบด้านแฟชั่น คุณเล็กจึงตัดสินใจเลือกเรียนต่อที่ Parsons New School of Design ในนิวยอร์ก สุดยอดสถาบันในฝันของเหล่านักดีไซน์ทั่วโลกแห่งนี้
เรียกได้ว่ามีความสุขจนไม่อยากกลับมาเมืองไทยเลยไหมครับ
ใช่ค่ะคือที่จากอังกฤษจบแล้วเนี่ยแล้วไปต่อนิวยอร์กเนี่ยก็เพราะไอ้การที่ไม่อยากกลับเมืองไทยนี่แหละคือหาเรื่องไปเรียนนะคะไปเรียน fashion design อยู่ประมาณ6เดือนเป็น certificate enjoy กับตรงนั้นมาก
ครับ
ที่ enjoy เพราะอะไรก็เพราะความอิสระเนี่ยแหละคืออยู่ห่างไกลพ่อแม่ห่างไกลผู้ใหญ่ทำอะไรก็ได้กลับบ้านกี่โมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณคิดก็น่า
อันนี้เราเข้าใจเหมือนกัน
จะรู้ดี <laughs> คือเราก็ enjoy ตรงนั้นแต่พอมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคุณแม่ก็แบบโทรไปหาที่นิวยอร์กบอกว่าโรงแรมปาร์คนายเลิศเนี่ยจะหมดสัญญากับฮิลตันแล้วตอนนั้นใช้ฮิลตันเป็น
<laughs> ครับ
management ไงคะคุณแม่ก็โทรไปถามว่าเนี่ยจะกลับมาช่วยไหมกลับมาช่วยมันแปลว่าอะไรเราก็แบบไปนั่งคิดนอนคิดอยู่ประมาณวันสองวันก็ยังเรียนไม่จบด้วยนะคะยังแบบไม่ได้ certificate เลยนะก็โทรกลับมาหาแม่ว่าแม่แล้วกลับมาก็ได้ที่คิดอย่างนั้นนะเพราะอะไรเพราะว่าแบบคิดว่าตัวเองเกิดมาโชคดีโชคดีมากที่อยู่ในครอบครัวนี้มีโรงแรมให้ขนาดนี้ทุกคนมีทุกอย่างประเคนไว้ให้
ครับ
ถ้าเกิดทิ้งมันไปอย่างเงี้ยหรือไม่ได้กลับมาเรียนรู้ มันเหมือนเสียชาติเกิดอะค่ะ มันเหมือนไม่มีสมองอะพูดตรงๆก็เลยตัดสินใจกลับมาใช่กลับมาก็คิดว่าอาจจะกลับมาทดลองนู่นนี่อยู่ประมาณแบบปี2ปี
ตัดสินใจตอนนั้นแล้วกลับมาเลย
ถ้าเกิดไม่ enjoy ไม่ชอบก็กลับไปใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดแค่นั้น แต่ปรากฏ9ปีเลยไม่ได้กลับไปไหนเลย
แล้วพอกลับมาเนี่ยรู้สึกมีความกดดันไหมครับในเนื่องจากพี่เล็กเองก็อาจจะไม่ได้เรียนมาด้านการโรงแรมแล้วก็อายุก็ยังน้อยแล้วก็ต้องมาบริหารกับคนที่อาจจะมีอายุมากกว่า
คือตอนแรก ๆ ที่กลับมาใหม่ๆเนี่ยเมื่อ 9 ปีที่แล้วแล้วก็ได้เข้ามาทำงานที่ปาร์คในเลิศใช่ไหมคะ แต่พูดตรงๆว่าเพิ่งเข้ามาจริงจังแบบว่าสมองมาด้วยเนี่ยเมื่อ 3 ปีที่แล้วเอง ส่วนตอนแรกๆเนี่ยเหมือนตัวมาชุดสวยมาเลยแคทวอล์กมาเลย แต่ว่าสมองยังอยู่แบบที่เที่ยวอยู่ค่ะ คือยังเป็นเด็กอายุ 22 ที่ว่ากลับมายังหาตัวเองไม่เจอมากกว่า แต่ตัวก็มาก็พยายามมาเรียนรู้พยายามมาแบบว่าทำความคุ้นเคยกับโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ากดดันไหมไม่ค่อยนะคะ เพราะว่าคิดพอรู้ว่าแบบพ่อแม่เราไม่จัด
ครับ
ไม่ได้เป็นคนจัดแบบว่าเฮ้ยเธอทำไม่ได้เธอ fail เธออย่างนั้นเธออย่างนี้ไม่คือที่บ้านเนี่ยให้ความ support ให้ความอุ่นใจพอสมควร แต่ที่รู้สึกไม่ค่อยดีนิดนึงตอนแรกๆเนี่ยก็เพราะว่าพนักงานกันเองเนี่ยแหละ
เกิดอะไรทำไมครับ
พนักงานเก่าแก่ พนักงานเก่าแก่ค่ะ เขาอยู่ที่นี่มา 30 ปีแล้ว เราเป็นเด็กซิงซิงซาซาเข้ามาทำงานใหม่ ๆ อยู่แล้วคนเขาก็ต้องแบบมองว่า เฮ้ยทำได้เปล่า แบบเด็กแค่เนี้ย คุณยายเธอทำมาดีขนาดนี้เธอจะมาทำฉันพังหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเป็นจุดไฟให้เราอะว่าเราต้องทำให้ได้นะ
ยิ่งต้องผลักดันตัวเอง
ยิ่งต้องผลักตัวเองใช่
ครับ
คือชอบ challenge อยู่แล้วค่ะ ใคร challenge มาฉันใส่เข้าไปแบบแรงขึ้นได้อะ
จนณจุดนี้เนี่ยพูดได้ว่ามี passion แล้วก็รักในการบริหารโรงแรม
หนึ่งมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วสองยิ่งได้เข้ามา รู้จัก แบบเนื้อจริง ๆ ของการบริหารโรงแรมเนี่ย ใช่ก็พูดได้เลยว่า อันเนี้ยมันคือเป็น passion อย่างหนึ่ง ตื่นเช้ามาไม่ใช่ว่า ขี้เกียจมาโรงแรมอะตื่นเช้ามาคืออยากมาโรงแรม อยากมาเจอปัญหา อยากมาเจอพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอยากให้คุณเล็กพูดถึงการบริหารโรงแรมในวันนี้หน่อยครับ
คือเล็กได้เข้ามาอยู่ในปาร์คในเลิศตอนเนี้ยเป็นประมาณเวลา 5 ปี แล้วเพิ่งได้มาเต็มตัวได้เป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยเมื่อ
ครับ
2 ปีที่แล้ว และตำแหน่งมันก็ค่อยไต่ๆขึ้นมาทุกๆวันใช่ไหมคะทุกๆปี การที่เราได้มาตำแหน่งอย่างเงี้ย เล็กคิดว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ให้มาง่าย ๆ คือเขาก็คงเห็นว่าเราทำได้จริง คือมันเป็นบริษัทที่มีพนักงาน 400 คนเขาคงไม่ให้มาเล่นๆเพราะเป็นหลานหรืออะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเลยคิดว่า การที่เล็กมานั่งอยู่ตรงนี้มาเป็นกรรมการผู้จัดการ ก็เพราะว่าคือเราพิสูจให้เขาเห็นว่าเราทำได้ สมัยนี้แล้วนะคะ มันน่าจะทำงานร่วมกันมากกว่า ไม่ใช่ว่าแบบฉันเป็นนาย เธอเป็นลูกน้อง ฉันสั่ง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 อย่างเดียว มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเล็กจะปิดแกประหว่างผู้บริหารกับพนักงานอะ
ครับ
ได้มากขึ้น พนักงานแบบเห็นเล็กเดินเข้ามาในโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้วิ่งกระจายหนีแล้วอะแต่แบบจะเดินเข้ามาคุยแบบคุณน้องเล็กเป็นยังไงเขาก็จะเล่าทุกสุข
สามารถเข้ามาปรึกษาได้กับเจ้านาย
ใช่คือจะปิดแกลบแล้ว แบบช่องระหว่างช่องห่างเนี้ยได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็คือทำงานกันเหมือนสนุกขึ้นเป็นครอบครัวกันมากขึ้น มีอะไรก็พูดคุยกัน ไม่ใช่แบบกลัวหงอนั่งจุกอยู่ที่มุมห้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นอกจากภาพความเป็น working woman ผู้บริหารสาวคนเก่งที่ทุกคนรู้จักเธอแล้ว ภาพของเธอในฐานะสาวเปรี้ยวสุดมั่นใจที่โดดเด่นทุกย่างก้าว สวยสง่าทุกการเคลื่อนไหวในสังคมเซเลบริตี้ก็คืออีกภาพหนึ่งที่ทำให้ใครๆต้องนึกถึงเธอ ซึ่งภาพนั้นก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยที่เธอเดินทางกลับมาเมืองไทยใหม่ๆ พร้อมกับการปรากฏตัวอย่างสะดุดตาในชุดเดรสลายผ้าพิมพ์ของแบรนด์เซบาสเตียน แบรนด์ดังจากประเทศอินโดนีเซีย ที่ทำให้นิตยสารเฮลโลต้องรีบนำภาพของเธอมาตีพิมพ์ขึ้นหน้าปก พร้อมกับการพาดหัวว่าเธอคือปารีสฮิลตันของเมืองไทย
ครับ ถ้าพูดถึงคุณเล็กแล้วเนี่ย ดูจากบุคลิกภายนอกเนี่ยดูเป็นสาวเปรี้ยวสาวมั่น จนมีคนให้ฉายาว่า Paris Hilton ของเมืองไทย อันนี้ทราบแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือตอนแรกที่ได้เห็นว่าเขาเรียกเราว่าเป็นอย่างนั้นในหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยแล้วก็แบบเฮ้ย อะไรวะคือแบบขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าในสายตาเราเนี่ย Paris Hilton คือแบบของจริงอ่ะคือแบบเปรี้ยวจริงปาร์ตี้จริง ซึ่งถ้าเกิดเขาเอามาเปรียบเทียบเราอย่างนั้นน่ะมันก็คงแบบ มันก็คงมีความ
อาจจะมีส่วน
ใช่ส่วนคล้ายกัน
ครับ
บ้าง ซึ่งตอนแรกที่ได้ยินว่าเป็น Paris Hilton เมืองไทยเนี่ยก็ตกใจ พอตกใจปุ๊บก็แบบเออก็โอเคนะ เพราะเราก็ชอบ Paris Hilton อยู่แล้ว ไม่ได้ว่าเขาแบบไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ว่าทำไมคนเรียกอย่างนั้น เพราะการแต่งตัว แล้วการคบเพื่อนด้วย แต่ก่อนเวลาไปเที่ยวหรือไปอย่างเงี้ย มีแต่เพื่อนผู้ชาย ไม่ได้มีคบกับเพื่อนผู้หญิงน่ารักหวานๆอะไรเลย เพราะว่าคือ character เราเนี่ยมันเป็น
ดูเป็นสาวห้าว
สาวห้าวแล้วมีแต่เพื่อนผู้ชายทั้งนั้นเลย แต่ก็เป็นเพื่อนทั้งหมด ไม่ใช่แบบว่ามีกิ๊กเลอะแยะทั่วประเทศไปหมดอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ แต่ว่าคือเราชอบตรงนั้นที่จะแบบคบผู้ชายคุยกับผู้ชายตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คิดไหมครับว่าคนเขาอาจจะมองว่าเราภาพเราแรงดูเป็นผู้หญิงที่แรง
คิดค่ะคิดแล้วก็รู้ด้วยว่าเราอะแรง คือมีแต่คนชอบพูดว่าโหยเนี่ยเหรอ หลานท่านผู้หญิงเลอศักดิ์ แต่งตัวอย่างนี้เหรอโป๊อย่างนี้เหรอเราก็มานั่งคิดว่าทำไมหลานท่านผู้หญิงเลอศักดิ์ต้องใส่ผ้าไหม
ครับ
ใส่โจงกระเบนเดินเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะคือ
คือสมัยใหม่นี่มันยุคใหม่แล้ว
นี่มันหนึ่งมันยุคใหม่แล้วสองคุณยายเราเองยังชอบเลยที่เราแต่งตัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครว่าอะไรพูดตรงๆว่าไม่สนนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งภาพที่ใครๆได้สัมผัสในความเป็นเธอตอนนี้ ก็คือเรื่องราวของความเป็นสาว healthy รักสุขภาพ เพราะนอกจากภาพลักษณ์สาวเปรี้ยวทายาทปาร์คในเลิศแล้ว ตอนนี้คุณเล็กนภาพรก็ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับการเล่นโยคะ แถมยังสนใจถึงขนาดเปิดสตูดิโอโยคะขึ้นมาเป็นของตัวเอง ซึ่งเธอบอกว่าการเล่นโยคะได้กลายเป็นส่วนเล็กๆในชีวิตที่ช่วยทำให้ทุกวันของเธอเต็มไปด้วยพลังอย่างเต็มเปี่ยมครับ
ตอนนี้นะครับนอกจากมาดนักบริหารสาวสุดเท่เนี่ยยังมีอีก passion หนึ่งสำหรับคุณเล็กคือการเล่นโยคะใช่ไหมครับถึงขนาด
ค่ะใช่
เปิดโรงเรียนสอนโยคะ
<laughs> ใช่ค่ะ คือเล็กได้ไปลองเล่นโยคะของครีโยคะเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
อยู่ดีก็เดินเข้าไปเป็นสมาชิกเขาเลยนะคะ พอได้เข้าไปลองเล่นคลาสหนึ่งเนี่ยก็สมัครสมาชิกเลย แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ไปทุกวัน จนถึงประมาณ 6 เดือนสมาชิกหมด เขาก็เข้ามาถามว่าคุณเล็กคะต่อสมาชิกไหมคะ เราก็บอกอ๋อไม่ต่ออะค่ะแต่อยากจะซื้อหุ้นได้ไหมหุ้นบริษัทคุณนี่แหละ <laughs> คือชอบมาก
ชอบมาก
คือชอบมากจนแบบอยากได้อยากเป็นเจ้าของแล้ว
แล้วเขาบอกว่า
เขาก็บอกว่าเออโอเคงั้นเดี๋ยวไปคุยกับ founder คือ Master คามาที่เขา
ครับ
เป็นกูรูด้านโยคะเนี่ยเป็นชาวอินเดียแล้วเขาก็แบบว่าเออเธอก็กล้าขอดีเนอะแล้วเขาเห็นว่าเราแบบทำได้ด้วยแหละทำได้คืออะไรคือขยายสาขาได้มีพลังพอที่จะแบบว่าทำให้แบรนด์เขาดีมากขึ้นใหญ่โตมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มาโอเคเราก็มา ร่วมทุนกัน ที่เปิดโยคะเนี่ยมันไม่ได้เป็นธุรกิจใหญ่โตหรืออะไรคนก็แบบเฮ้ยเปิดทำไมหาเรื่องใส่ตัวเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่นะคือการทำโรงแรมใหญ่ๆของที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้ถ้าเกิดเราชอบมันจริงๆเล็กชอบทำอะไรกับความชอบกับ passion พอเราหา passion ของเราเจอแล้วอ่ะเราควรจะให้มันเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไอ้การที่เล็กได้ไปเล่นโยคะทุกวันมันก็เหมือนไม่ได้ไปทำงานอ่ะมันก็เหมือนไปเล่นกีฬาแล้วก็โอเคไปดูความเรียบร้อยไปคุยกับพนักงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างมาที่โรงแรมนี้ก็เหมือนกันก็ไม่ใช่เหมือนแบบไม่ใช่เหมือนมาทำงานอ่ะมันเหมือนกลับมาที่บ้านพนักงานก็เหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันไม่ทำให้เราเครียดปัญหามันมีทุกที่อยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นแก้ให้เป็นแล้วก็แบบทำให้จัดเวลาตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยสำคัญมาก
ครับ จริงๆ ผมกับคุณเล็กรู้จักกันมาหลายปีครับ ก็พอที่จะรู้ว่าคุณเล็กเป็น working woman เป็นสาวเปรี้ยว เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แต่วันนี้หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับเธอในหลาย ๆ เรื่อง ผมกลับได้รู้จักเธอมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ว่าเธอคนนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารัก เป็นคนตรงๆ ฉลาด พร้อมทุ่มเทให้กับทุกอย่างที่ทำอย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือ เธอมีความเป็นธรรมชาติในตัวสูงมาก นี่แหละครับ ความเป็นเธอใน Who Are You ของผม
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปตามติดการทำงานของคุณคิด กับการค้นหา inspiration จากคุณเล็กในการวางคอนเซปต์เพื่อถ่ายทอดตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you?
ถ้าเกิดผมขอให้คุณเล็กถ่ายชุดว่ายน้ำจะถ่ายไหมครับ
แต่ว่า จริงว่าคะเห็นลูกตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำนั่งอะไรขนาดนั้นมันก็ พ่อแม่ที่ไหนก็คงไม่ชอบอะไรว่า
Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิด ช่วงหน้าครับ